อยู่เกาหลี ถ้าซิมไทยเนี่ยหมดอายุทำยังไงดี เมื่อกี้นี้ไอรีนเพิ่งสอบถาม call center ของ ดี แท็ก มา คาดว่าของเครือข่ายอื่นก็น่าจะคล้ายๆกัน ตามปกติเครือข่ายจะเก็บเบอร์มือถือของเราเอาไว้ให้ สี่สิบห้า วัน ซึ่งถ้าอยู่ไทยเนี่ยเขาก็จะให้เราเอาบัตรประชาชนพร้อมกับซิมตัวจริง มายืนยันที่ ดี แท็ก Shop แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศทาง call center แนะนำให้ส่งหลักฐานผ่าน เอส เอ็ม เอส ของเบอร์มือถือเพื่อนเราไปยังระบบ ดี แท็ก ไม่จำเป็นต้องไปศูนย์ที่เมืองไทย แต่ถ้าหลังจาก สี่สิบห้า วันแล้ว ตามกฎหมายเบอร์จะถูกยกเลิกค่ะ แล้วเบอร์โทรของเราเนี่ยจะถูกนำเอาไปเก็บเข้าสู่ระบบ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะสงสัยว่า แล้วเราซื้อเบอร์นี้ของเราไม่ได้หรอ ถ้ายังไม่มีคนอื่นซื้อไป คำตอบก็คืออาจจะเป็นไปได้ แต่เราต้องติดต่อ call center ก่อน โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเช็คว่าเบอร์ของเรายังอยู่กับ ดี แท็ก หรือเปล่า นอกจากนี้ในระบบเนี่ยมีเบอร์เยอะมาก เขาก็จะเวียนเอาเบอร์เก่าๆเนี่ยออกมาขายก่อน โดยปกติแล้วถ้าเบอร์เพิ่งหมดอายุไป ก็จะโดนเอาไปเก็บก่อน สรุปก็คือถ้าเบอร์หมดอายุเกิน สี่สิบห้า วันแล้ว การที่จะกู้กลับมาได้เนี่ยก็ยากพอควร ขึ้นกับเครือข่ายที่ใช้และนโยบายของบริษัทในขณะนั้นด้วย ส่วนเครือข่ายอื่นอย่าง เอ ไอ เอส และ True แนะนำให้ติดต่อ call center ทาง Facebook หรือทาง ไลน์ ก็ได้ค่ะ คาดว่าก็น่าจะคล้ายๆกัน เพื่อนคนไหนที่ลองทำตามแล้วเป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ